หลวงตาไม่มีนะเมื่อก่อนมีอยู่ตั้งไวยาวัจกรคนดูแลเงินอยู่สมัยนั้นหลวงตาไม่เปิดบัญชีนะไม่มีเลยหลวงตาจะให้โยมที่เป็นไวยาวัจกรที่ 3-4 คนดูแลของหมู่บ้านนั้นๆแต่ไวยาวัจกรที่หลวงตาตั้งมันหอบเงินหนีหมดเลยจริงตั้งชุดไหนก็ชุดนั้นบางชุดบอกว่าเอาไปจ่ายดอกเบี้ยยังเก็บไม่ได้เท่าทุกวันนี้ก็ยังเก็บไม่ได้หลวงตาก็เลยว่าต่อไปเนี่ยเนาะก็ไม่มีใครกล้ามาเป็นไวยาวัจกรเพราะว่าไวยาวัจกรเนี่ยมันก็มีคนดีหรือไม่ดีจริงไหมกูก็อยากให้พวกที่ว่ามันอยากให้มีกรรมการบ้านมันก็ตั้งกรรมการเงินมึงก็ให้มีคนไปดูแลช่วยก็ได้นะมึงก็ตั้งไวยาวัจกรอยู่บ้านมึงก็ได้จำไว้นะวัดที่มีปัญหาก็มีไวยาวัจกรหมดนะไวยาวัจกรโกงเงินพระไป100 ล้านคนไม่เข้าใจหรอกเรื่องจริงๆมันเนี่ยหลวงตาเนี่ยมีหมดแหละบางทีเงินทอดพระป่าเงินอะไรเงี้ยเอาไปให้โยมเขาถือไว้ซึ่งแต่งตั้งมาเนี่ยแหละแต่พอเราจะเอาเงินมาทำกุฏิทำอะไรเนี่ยมันเอาไปจ่ายเงินกู้กันหมดแล้วคนละหมื่นคนละ20,000แล้วก็เก็บไม่ได้ต้องรอหน่อยมันขุดมันก่อนนั่นน่ะสิ้นปีนั่นน่ะแล้วขุดมันเสร็จมันบอกเอาไปใช้ธกส.ก่อนเอาไปเอามาทะเลาะกันวัดแตกมีแต่ปัญหาดูแล้วเหมือนดูดีนะทุกอย่างมีปัญหาหมดในระบบมันเพราะเกี่ยวกับคนไงที่จริงหลวงตาไม่อยากยุ่งหรอกเรื่องเงินเรื่องทองอยากให้มีคนดูแลที่มีคนไว้ใจได้วุ่นวายใจหาเลยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงิน